หลายคนนะครับถามเข้ามาว่า เอ๊ะ คุณหมอคะ ถ้าเกิดหนูหรือว่าผมเนี่ยเป็นคนใส่แว่น แล้วต้องการเสริมจมูกสามารถใส่แว่นได้ไหม คำตอบสำหรับผมนะ ก็คือสามารถใส่ได้ครับ ตามปกติเนี่ยตัวซิลิโคนหรือว่าตัวกระดูกเนี่ยที่รองรับตัวฐานแว่นของเราเนี่ยอยู่บริเวณทางด้านข้างของจมูกเนาะ ตราบใดก็ตามที่ตัวแว่นของเราเนี่ยยังคงลงบริเวณช่วงกลางจมูกนะ ไม่มีการบิดเอียงเบี้ยวหรือว่ามีการกระแทกชนไปทางด้านไหน สามารถใส่ได้ครับ สิ่งหนึ่งที่หมอจะแนะนำก็คืออยากจะให้ระมัดระวังในเรื่องของการใส่และการถอดแว่นนิดนึง เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคนที่ใส่แว่นนานๆเนี่ยอาจจะใช้วิธีการถอดแว่นด้วยมือเดียวแบบนี้ อาจจะทำให้เกิดการกดหรือว่าการกระแทกในส่วนของตัวซิลิโคนหรือว่าตัวการเสริมจมูกของหมอเนี่ยได้ ฉะนั้นเวลาถอดหรือใส่แว่นให้เอาเข้าและเอาออกในลักษณะแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันการที่ตัวขาแว่นของเราเนี่ยไปกระแทกบริเวณที่เราเสริมจมูกไปสำหรับใครนะครับที่ยังคงเป็นกังวลในเรื่องของการใส่แว่นหรือถอดแว่นอยู่ สามารถใช้อีกหนึ่ง option ก็คือการใส่คอนแทคเลนส์นั่นเอง แต่ว่าทางนี้ทั้งนั้นสำหรับคนที่ไม่เคยนะครับที่จะใส่คอนแทคเลนส์ให้เราทดลองก่อนนะก่อนที่จะเสริมจมูก แล้วก็ล้างมือให้สะอาดทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นการใส่หรือว่าการถอดนะครับเพื่อป้องกันการติดเชื้อที่บริเวณตาด้วยนะ